สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับนิกกี้อีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปเดียวเที่ยวทั่วโลกครับผม และวาร์ปเดียวเที่ยวทั่วโลกในวันนี้นะครับเรายังอยู่กับบรรยากาศของความน่ากลัวแล้วก็ความน่าขนลุกนะครับเพราะว่าช่องมันเป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าขนลุกนะฮะเราก็จะไม่ออกจากธีมถูกต้องปะและในวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับเป็นวันที่นิกจะพาเพื่อนๆนะครับไปพบกับสถานที่ที่น่ากลัวแล้วก็มีเรื่องราวนะครับใน Google Earth ก็ไม่รู้ว่าเบื่อหรือยังนะครับถ้าหากว่ามีสถานที่ไหนที่น่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปหาข้อมูลแล้วก็พาไปเที่ยวกันในสถานที่นั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเข้ามาที่ช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่มีเรื่องราวที่น่าขนลุก แล้วก็มีเรื่องที่เป็นเรื่อง dark dark นะครับ เพราะว่าเรื่อง dark เป็นเรื่องที่น่าสนุกแล้วก็น่าติดตาม อย่างเช่นในวันนี้นะครับที่นิกจะพาเพื่อนๆไปพบกับสามสถานที่ที่เป็นพิกัดที่น่ากลัวที่สุดนะครับในหลายๆสถานที่ที่ Google Earth สามารถสำรวจได้ครับ จริงเหรอ อ่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปพิสูจน์นะครับ เพราะว่าสามสถานที่นี้รับรองว่ามันมีเรื่องราวที่น่าติดตาม แล้วก็มีความน่ากลัว น่าขนลุก และสามสถานที่นี้นะครับ นิกจะบอกใบ้ให้นิดนึงว่ามันเป็นเรื่องราว แล้วก็เป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับ หุ่นไล่กา หุ่นไล่กาเนี่ยเอาจริงๆ แค่ดูตามในทุ่งนาที่มันมีหุ่นไล่กาตั้งอยู่เนี่ยมันก็น่ากลัวแล้วนะ แล้วมันก็มีหนังมากมายที่เกี่ยวกับความสยองของหุ่นไล่กานะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเคยได้ดูแล้วเนี่ยก็คงจะพอจะจินตนาการได้ใช่ไหมครับว่าความน่ากลัวของหุ่นไล่กาเนี่ยไม่น่าสยดสยองแล้วก็น่าขนลุกมากๆเลย และถ้าหากว่าเพื่อนพร้อมแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวออกเดินทางไปพบกับสามสถานที่นี้ได้เลยครับ ไปเลย และสถานที่แรกเราจะเดินทางไปที่ฟินแลนด์ครับผม ไปเลยครับ ตรงบริเวณนี้นะครับที่ จุดแดงไว้นะครับ มันเป็นจุดที่สยองขวัญนะครับ แล้วก็น่าขนลุกมากฮะ จะสยองขวัญตรงไหน เดี๋ยวเราลองลงไปดูใกล้ๆกันนะครับ ก็มันสามารถ เดินผ่านไปดูได้นะฮะ แต่ว่าไม่สามารถลงไปตรงจุดนั้นได้นะครับ ลงไปเลยครับผม อันนี้ก็จะมีที่เห็นอยู่นี่นะฮะ มันเหมือนกับเป็นกลุ่มคนนะครับที่เขาไม่รู้ว่ามายืนทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองโฉบไปดูใกล้ๆนะครับ เหมือนซอมบี้ คือมัน มันคล้ายๆกับเป็นฝูงซอมบี้เลยคุณผู้ชม แต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันคือ หุ่นไล่กานะครับ จะเห็นว่ามีหลายหลายตัวมากเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยตัวเลยนะครับ แล้วก็ คิดดูดิถ้าหากว่าขับรถมาหรือว่าเดินผ่านมาตอนกลางคืนคนเดียวอย่างเงี้ยมันน่าสยองขวัญนะคุณผู้ชม ตรงสถานที่นี้เนี่ยเขามีที่มาที่ไปครับ แล้วก็มีเรื่องราวครับผม เพราะว่าตรงสถานที่นี้เนี่ยมันอยู่ตรงเมืองเล็กๆนะครับที่เขาเรียกว่าเมืองซามูซามินะฮะขับรถไปทางทิศเหนือประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับถ้าหากว่ามองไปทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเจอกับอะไรแปลกๆที่ดูลักษณะแล้วเหมือนกับกลุ่มคนที่ยืนอยู่นิ่งๆนะฮะตรงนั้นเนี่ยมันคือหุ่นไล่กาครับผมซึ่งตรงจุดนี้นะครับเขามีชื่อเรียกว่า The Silent People ครับหรือถ้าเกิดเป็นภาษาฟินแลนด์นะครับเขามีชื่อเฉพาะว่า Hiljainen Kansa เป็นภาษาฟินแลนด์ครับผม ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นผลงานการสร้างของศิลปินท้องถิ่นนะครับที่ชื่อว่าเรลโจเคล่าสำหรับ Silent People นะครับเคยจัดแสดงมาแล้วหลายที่ก่อนที่จะถูกย้ายมาตั้งตรงนี้อย่างถาวรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ และหุ่นไล่กาพวกนี้นะครับได้รับการดูแลจากองค์กรที่ชื่อว่า Suomussalmi Youth Workshop ครับซึ่งพวกเขาจะคอยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับหุ่นไล่กาพวกนี้นะฮะอย่างน้อยปีละสองครั้งด้วยกัน ซึ่งเขาจะใช้เสื้อผ้าจากการรับบริจาคมาครับและหลายคนที่ขับรถผ่านไปแล้วก็มองเห็น The Silent People นี้ก็มักจะตั้งคำถามให้กับศิลปินที่ชื่อว่าเรโจเคล่าว่าเขามีจุดประสงค์แล้วก็มีความต้องการ หรือว่าต้องการจะสื่ออะไรให้กับคนได้รับรู้นะครับ ซึ่งเรโจเคล่าเนี่ยเขาก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเหล่านี้มาโดยตลอด นั่นก็หมายความว่าให้คนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ได้เห็นกลุ่ม The Silent People นี้ได้ตีความเอาเองว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับผลงานศิลปะเหล่านี้นะฮะ ซึ่งทฤษฎีที่คนส่วนมากมองแล้วก็ตีความตรงกันนะครับ เขามองว่า The Silent People เนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่สูญเสียชีวิตในระหว่างการสู้รบที่โหดร้ายครับ ซึ่งสงครามนี้เกิดขึ้นในบริเวณที่ใกล้เคียงกันในช่วงฤดูหนาวของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ระหว่างฟินแลนด์กับโซเวียตรัสเซียครับ อ่ะมาสถานที่ต่อไปกันบ้างนะครับสำหรับจุดที่สองนะครับกับความสยองขวัญบน Google Earth นะครับจริงๆจุดนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเรียกว่าสยองขวัญสักเท่าไหร่นะครับมันแอบดูน่าเศร้าแล้วก็ดูน่าสงสารซะด้วยซ้ำไปนะฮะเราเดินทางกันไปที่ญี่ปุ่นครับผมเมืองนี้มีชื่อว่านาโกโรนะครับเขาบอกว่ามันเป็นหมู่บ้านหุ่นไล่กาครับผมเดี๋ยวเราจะลองลงไปสำรวจที่หมู่บ้านนี้ดูนะครับ ก็ Google Earth นี่ชัดเจนใช้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราลองลงไปที่หมู่บ้านนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าของหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับผมซึ่งก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่อะไรมากเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในแถบชนบทซะด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราจะลองเดินทางเข้าไปสำรวจในหมู่บ้านนะฮะว่าหุ่นไล่กาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับซ้ายมือนี่มีคนนั่งอยู่เอ หรือว่านี่เป็นหุ่นไล่กาเดี๋ยวลองลองเข้าไปดูลึกๆอีกทีนึงนะครับอ่าตรงนี้นะครับผม มานั่งต้อนรับกันอยู่นะครับ เป็นตุ๊กตานะครับ อันนี้ดูแบบ เฮ้ย เอาจริงๆ น่ากลัวนะคุณผู้ชม น่ากลัวนะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนนึกสภาพหมู่บ้านชนบทที่มันไม่ค่อยมีรถผ่านไปผ่านมา แล้วก็หมู่บ้านค่อนข้างเงียบแบบนี้นะครับ เราเดินเข้ามาเนี่ยบางทีมันก็วังเวงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เป็นพวกตุ๊กตานะครับ เป็นตุ๊กตาหุ่นไล่กานะครับ มีเยอะมากเลยคุณผู้ชม มันถูกวางไว้ตรงที่ต่างๆของหมู่บ้านนะครับ เหมือนกับคอยต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ นั่งโชว์ตัวอยู่นะครับ เดินเข้าไปลึกเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับเขามีชีวิตนะ เหมือนกับเขาแบบว่า เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ แม้แต่ในสวนในทุ่งหญ้าก็มีนะครับ จริงๆตรงนี้มันมีเรื่องราวแล้วก็มีที่มานะครับ เดี๋ยวนิกจะเล่าให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆฟังนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ชื่อว่าหมู่บ้านนาโกโร่ครับผมเป็นหมู่บ้านของญี่ปุ่นนะฮะที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเพราะว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับในชนบท หมู่บ้านนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดเล็กลงแล้วก็ค่อยๆหดตัวลงอย่างช้าๆครับคำว่าค่อยๆหดตัวลงเนี่ยมันหมายถึงว่าการที่หมู่บ้านมีประชากรน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยเต็มไปด้วยตุ๊กตาที่ถูกตั้งไว้ตามสถานที่ต่างๆครับและตุ๊กตาเหล่านี้เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของชาวบ้านแล้วก็ประชากรหลายๆคนนะครับที่เดินทางออกจากหมู่บ้านไปทำงานในตัวเมืองนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเสียชีวิตลง ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุทำให้หมู่บ้านนาโกโร่นะครับค่อยๆหดตัวลงจนเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดเล็กแล้วก็เงียบเหงาอ้างว้างน่าสงสารมากนะครับ ตุ๊กตาเหล่านี้เนี่ยเป็นตุ๊กตาฝีมือของซึคิมิอายาโนะครับซึ่งเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเธอได้กลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้หลังจากที่ออกไปทำงานที่ต่างเมืองนะครับและเมื่อเธอกลับมาเธอก็ต้องพบกับสภาพหมู่บ้านที่ค่อนข้างเงียบเหงาเนื่องจากว่าคนหรือว่าเพื่อนข้างบ้านของเธอเนี่ยได้เดินทางย้ายออกจากหมู่บ้านไปทำงานที่ในตัวเมืองหรือว่าบางคนเนี่ยก็เสียชีวิตแล้วนะครับและเมื่อเธอต้องเผชิญกับความเหงาแล้วก็ความอ้างว้างเธอจึงต้องทำตุ๊กตาขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของคนเหล่านั้นในการที่จะคอยอยู่ตามจุดต่างๆของหมู่บ้านเพื่อทำให้หมู่บ้านเนี่ยดูมีความคลึกครื้นมากยิ่งขึ้นซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมีตุ๊กตาอยู่มากถึงสามร้อยห้าสิบตัวด้วยกันครับและตุ๊กตาเหล่านี้ก็จะตั้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆที่คนคนนั้นเนี่ยเคยมีชีวิตอยู่หรือว่าเคยอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนะครับเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะเดินทางไปตรงจุดไหนในหมู่บ้านนี้คุณก็จะพบกับตุ๊กตาที่เหมือนกับมีชีวิตจริงแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณหมู่บ้านแห่งนั้นนะครับซึ่งนั่นนอกจากจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกขนลุกแล้วก็รู้สึกถึงความน่ากลัวนะครับคุณอาจจะสัมผัสได้ถึงความน่าสงสารแล้วก็ความอ้างว้างในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะ โอเค เราไปดูที่ถัดไปกันบ้างนะครับสำหรับจุดนี้เนี่ยนิกต้องขอบอกก่อนว่ามันไม่มี story เว้ยแล้วมันก็ไม่มีที่มาที่ไปนะครับแต่ว่ามันเป็นจุดจุดหนึ่งที่มีคนเขาบังเอิญไปเห็นแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับสำหรับจุดนี้นะครับมันเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับบนถนนในโบลิเวียครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่านะครับก็ค่อยๆลงไปนะครับบนถนนที่ อ่ะโดดลงไปเลยครับ มันดูเป็นถนนที่ดูดิ สว่างแล้วก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนไม่น่ากลัวนะฮะดูแบบไม่มีอะไรแล้วเราลองหมุนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางขวาน่านไง น่ากลัวนะอันเนี้ยเอาจริงๆนึกว่าอันนี้แบบน่ากลัวสุดเลยนะ คือมันเหมือนคนแบบผูกคอตายเว้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็น หุ่นไล่กานะครับที่เขาแขวนไว้นะฮะ จะเห็นได้ว่า สยองอะเอาจริงๆตัวเนี้ยสยองที่สุดเลยนะ แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือเมืองนะครับเมืองมัน ไม่มีคนเลยอะคุณผู้ชมดูดิ มันเวิ้งว้างมันแบบมันวังเวงมากเลยนะ แล้วก็มีหุ่นตัวเนี้ยอยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยน่ากลัวนะครับถ้าหากว่าเดินมาหรือว่าขับรถมาคนเดียวอย่างเงี้ย ตกใจนะครับแทนที่จะแบบว่าเตือนสติคนไม่ให้ขับรถเร็วแต่กลับเป็นว่า อาจจะตกใจแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสามสถานที่นะครับสามพิกัดที่เกี่ยวกับหุ่นไล่กาแล้วก็น่ากลัวนะครับบน Google Earth ครับโอเคครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมมาจนจบคลิปนะครับถ้าหากว่ามีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าเวลามีการอัปเดตคลิปครั้งใหม่เนี่ยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับและสำหรับคลิปนี้ครับก็คงต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ